หลุดเต็มๆอักษรย่อดาราสาวสร้างภาพอ้างดูแลป้าแมวดาวพระศุกร์หลุดอักษรย่อรอเจ้าตัวชี้แจงทำชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากเมื่อป้าแมวดาวพระศุกร์เผยผ่านสื่อแฉดาราสาวชื่อดังท่านหนึ่งบอกว่ามีดาราสาวท่านหนึ่งขอไม่ออกชื่อแต่ตัวเขาย่อมรู้ดีไปพูดออกสื่อว่าดูแลป้าแมวตลอดชีวิตแต่ก็ไม่ได้มาดูแลอะไรเราเลยคนนี้ออกสื่ออยู่เรื่อยๆคนก็ชมสวยแล้วใจดีขอโทษนะคะแม้แต่สลึงเขาก็ไม่เคยออกให้เลยสักบาทไปบอกทำไมว่าดูแลป้าแมวตลอดไม่อยากให้ป้าแมวลำบากไปออกทำไม ล่าสุดเต๋าทีวีภูโพสต์อินสตาแกรมบอกว่ายจรนมนจ แม่เขียนชื่อเถอะค่ะพร้อมระบุแคปชั่นเพิ่มเติมว่าขึ้นรูปเถอะแม่ในขณะที่เพจดังอีซอขยี้ข่าว2เผยว่าตั้งแต่ป่วยหนักก็มีแต่อั้มพัชราภาบุ๋มปนัดดาที่ช่วยเหลือมาตลอดส่วนที่ดาราสาวยจรนมนจที่ชอบประกาศพูดกับสื่อว่าช่วยเหลือและให้เงินป้าแมวพร้อมจะดูแลตลอดความจริงคือไม่เคยได้เงินเลยสักบาทเลิกเอาชื่อป้าไปอ้างเพื่อสร้างภาพเป็นแม่พระได้แล้วโดยความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรทีมงานจะนำเสนออีกครั้งครับขอบคุณข้อมูลจากเพจที่นี่ .com ครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ